สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเริ่มต้นการใช้งานตัว Multifunction Meter KM-07 จากบริษัทไพมัสจำกัดนะครับสำหรับการเริ่มต้นการใช้งานตัว KM-07 นี้ เราสามารถเริ่มต้นได้โดยการเข้าไปเช็คค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ว่าตรงกับความต้องการของระบบเราหรือเปล่านะครับ ด้วยการเข้าไปที่เมนูครับ การเข้าเมนูก็กดปุ่ม V I และปุ่ม พี หนึ่ง Phase นะครับสองปุ่มพร้อมๆกันครับ กดค้างจนกว่าหน้าจอจะแสดงผลเป็นสัญลักษณ์ ในรูปตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของตัว CT Ratio นะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับค่าให้ตรงกับความต้องการของระบบเราได้นะครับ สมมุติระบบมี CT Ratio อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ เราสามารถทำการเพิ่มค่าด้วยการกดปุ่ม พี หนึ่ง Phase ครับ หรือถ้ามันเกินเราก็ลดค่าด้วยการกดปุ่ม พี สาม Phase ครับ ต่อมาครับ การดูตัวพารามิเตอร์ตัวต่อไปเราสามารถกดปุ่ม V I นะครับ จะเปลี่ยนเป็นค่าพารามิเตอร์ตัวต่อไป เราสามารถเซตค่าได้นะครับ อย่างสัญลักษณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของ PT Ratio นะครับ เราก็สามารถเซตค่าได้ ก็ให้เป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วแต่ระบบของเรา ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆ เราสามารถดูความหมายของมันได้ที่ Table หนึ่ง ในตัว User Manual นะครับ ต่อมาก็ดูสัญลักษณ์ตัวต่อไปครับ นี่ก็เป็นตัว baud rate นะครับ เราก็สามารถปรับได้ สอง ค่าคือ สองพันสี่ร้อย และ เก้าพันหกร้อย ก็ปรับเป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ สัญลักษณ์ต่อไปก็เป็น address ครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในระบบ เราสามารถตั้งค่าให้ตรงกับระบบของเราได้นะครับ ต่อมาการออกจากหน้าจอเมนูและเซฟค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เราตั้งไว้นะครับ ด้วยการกดปุ่ม V I พร้อมกับปุ่ม พี หนึ่ง Phase พร้อมกันครับ ก็จะออกมาเป็นหน้าจอปกติ จะเป็นการแสดงผลของแรงดันเฟสนะครับ และปุ่มทั้ง สี่ ปุ่มในหน้าจอแสดงผลจะสามารถกดเพื่อบอกค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ของระบบได้ครับ ด้วยปุ่มแรกครับ V I ปุ่มนี้เมื่อเรากดครั้งต่อมานะครับ หน้าจอจะแสดงผลเป็นแรงดันของคู่สายแต่ละคู่ของระบบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่ากระแสครับของแต่ละเฟสนะครับ แล้วก็จะกลับมาเป็นค่า V แต่ละเฟสเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับ พี หนึ่ง Phase ครับ เมื่อเรากดครับ หน้าจอจะแสดงผลเป็นค่า Active Power นะครับ ก็แต่ละเฟสทั้งหมด สาม เฟสครับ ต่อมาก็จะเป็นค่า Reactive Power ครับ กดอีกครั้งครับ จะกลายเป็นค่า Apparent Power ครับ สุดท้ายครับ เมื่อเรากดปุ่ม พี หนึ่ง Phase ครั้งสุดท้าย หน้าจอจะแสดงผลของค่า Power Factor ของระบบแต่ละเฟสนะครับ สำหรับปุ่มต่อมาครับคือปุ่ม P สาม Phase ปุ่มนี้เราสามารถทำการบอกค่าของค่า power factor ของระบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น active power นะครับของระบบ แล้วก็ค่าความถี่ของระบบนะครับ เมื่อเรากดอีกครั้งครับ บรรทัดที่สองครับ จะเปลี่ยนจากค่า active เป็นค่า reactive power ครับอีกครั้งครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนค่าเป็น apparent power นะครับ โดยค่า power factor และค่าความถี่ก็จะเป็นค่าเดิมของระบบนะครับ ต่อมาครับ หน้าจอจะแสดงผลของค่า max demand นะครับ โดยค่า max demand ค่าแรกที่แสดงจะเป็นค่า max demand ในส่วนของ active power นะครับ โดยบรรทัดแรกก็คือค่า max demand นะครับ ต่อมาบรรทัดที่สองก็คือค่าของระบบนะครับ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นค่า max demand ในส่วนของ reactive power ครับ และสุดท้ายก็เป็นค่า max demand ในส่วนของ apparent power นะครับ โดยเราสามารถทำการ reset ค่า max demand ได้โดยการเข้าไปที่หน้า max demand นะครับ แล้วก็กดปุ่ม P สาม Phase และปุ่ม E N พร้อมกันครับ ค่า max demand จะถูก reset นะครับ ก็คือจะกลายเป็น ศูนย์ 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 ระบบจะเริ่มเก็บค่า max demand ใหม่นะครับ ต่อมาเป็นปุ่มสุดท้ายครับ ปุ่ม E N ปุ่ม E N ปุ่มนี้เป็นการเปลี่ยนดูค่าพลังงานในบรรทัดสุดท้ายนะครับ บรรทัดนี้ครับ เพื่อดูค่าพลังงานต่างๆของระบบนะครับ สามารถกดไปได้ครับ และค่าพลังงานของระบบที่ใช้ไปอย่างนี้ เราสามารถรีเซ็ตค่าได้นะครับ ด้วยการเข้าไปที่หน้าจอการแสดงผลของ V-Phase นะครับ ตัวนี้แล้วเราก็กดปุ่ม P สาม Phase และปุ่ม E N พร้อมกันครับ ค่าพลังงานจะถูกรีเซ็ตเป็น ศูนย์ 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 และเริ่มนับพลังงานใหม่หมดครับสำหรับการใช้งานตัว KM-07 ในการเริ่มต้นการใช้งานในเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับรายละเอียด และก็วิธีการใช้งานเครื่องก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทไพมัสจำกัดได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับ